วันนี้วันเด็กแห่งชาตินะคะ นายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดงานวันเด็กแห่งชาติรวมทั้งรับฟังข้อเสนอและความคิดเห็นจากสภานักเรียนค่ะ พร้อมรับปากจะนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ขณะที่บรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลก็เป็นไปอย่างคึกคักผู้ปกครองพาบุตรหลานเข้าไปเยี่ยมชมเป็นจำนวนมากนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่สนามเสือป่าจากนั้นได้ให้โอวาทกับเยาวชนสัมพันธ์รวมทั้งรับฟังข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากคณะสภานักเรียน สองร้อยสี่สิบเอ็ด คน โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลรณรงค์ในทุกภาคส่วนให้ตระหนักถึงปัญหาความรุนแรง ขณะที่เรื่องของสถาบันครอบครัวรัฐบาลก็พร้อมที่จะรับไปผลักดัน โดยพยายามสร้างสภาวะแวดล้อมที่เอื้อให้กับสถาบันครอบครัวได้มีความแข็งแรง ส่วนเรื่องของสื่อสร้างสรรค์รัฐบาลนำเสนอกฎหมายกองทุนสื่อสร้างสรรค์โดยนำเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร ปัญหาเรื่องของเพศสัมพันธ์รัฐบาลก็กำลังดำเนินการอย่างต่อเนื่อง มีการเยียวยาอย่างเป็นระบบ ดำเนินการศึกษาแบบเจาะลึกแต่ยังไม่สามารถเข้าถึงกลุ่มเสี่ยงที่เป็นปัญหาได้ โดยเมื่อปลายปีที่ผ่านมามีการอนุมัติยุทธศาสตร์ป้องกันการท้องก่อนวัยเรียน เพื่อให้ความรู้และการศึกษาในครบวงจรมากขึ้นโดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน สำหรับปัญหาความสมานฉันท์ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นทางการเมืองความไม่สงบในภาคใต้หรือโดยทั่วๆไป รัฐบาลก็ยังให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่อง โดยจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมเป็นตัวเชื่อมและเรื่องของโอกาสเด็กพิการ รัฐบาลก็พร้อมรับไปดำเนินการ อย่างไรก็ตามทุกข้อเสนอของคณะสภานักเรียนเป็นการมองปัญหาที่ตรงและสอดคล้องกันโดยรัฐบาลจะนำสิ่งเหล่านี้ไปเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาต่อไป
ครับไปดูบรรยากาศงานวันเด็กที่ทำเนียบรัฐบาลกันบ้างนะครับก็มีผู้ปกครองนำบุตรหลานมาร่วมงานกันอย่างคึกคักเปิดให้เข้าชมภายในงานที่บริเวณประตูทางเข้าสะพานชมัยมรุเชษฐ์เพียงทางเดียวนะครับซึ่งมีเจ้าที่รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดส่วนการเข้าชมห้องทำงานและเก้าอี้ของนายกรัฐมนตรีที่จะให้เด็กๆไปนั่งที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนั้นนะครับก็มีเด็กจำนวนมากไปรอต่อคิวเนืองแน่นอย่างเช่นทุกปีแล้วมีจิ๋วเรนเจอร์นะครับเป็นกลุ่มแรกที่จะได้นั่งเก้าอี้ก่อนแล้วก็จากนั้นจิ๋วเรนเจอร์ก็จะไปทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยซึ่งก็จะยืนเฝ้าระวังประจำจุดขณะที่ผู้มาร่วมงานได้ขอถ่ายรูปกับจิ๋วเรนเจอร์กันอย่างสนุกสนานนะครับขณะที่นายกรัฐมนตรีได้มีการพูดคุยกับตัวแทนเด็กๆจากจังหวัดต่างๆของทุกภาคผ่านระบบ teleconference ครับ
ขณะที่บรรยากาศการจัดงานวันเด็กที่รัฐสภาก็มีการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อเปิดโลกแห่งการเรียนรู้และเสริมสร้างพัฒนาการให้กับเด็กๆ โดยแนวคิดการเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีกิจกรรมเผยแพร่พระราชกรณียกิจต่างๆ นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้เด็กๆได้เข้าชมห้องประชุมรัฐสภา พร้อมด้วยแสงสีเสียงในรูปแบบสาระบันเทิงประกอบวิดีทัศน์ชมนิทรรศการและพิพิธภัณฑ์การเมืองการปกครองรัฐสภาค่ะ